เพื่อนๆว่าคนเราเวลาคบกันเป็นแฟนเนี่ยต้องคบกันนานขนาดไหน ถึงจะ มีอะไรกันได้ <laughs> คำถามนี้เป็นคำถามที่มันมันเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ เวลาที่เราจะครองเรือนเนาะเวลาที่จะมีความรักเนี่ย ปัญหาความรักบางคนนะชอบไปตีค่าชอบชอบด้อยค่าความรักทั้งที่จริงๆแล้วความรักเนี่ยมัน มันเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเอ่อสืบเผ่าพันธุ์ นะครับ มีมีเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปนะครับดังนั้นคำถามนี้ ไม่ควร โดนด้อยค่านะไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามนะครับ พี่แค่ไปเจอคำถามนี้ในกลุ่มขอคำปรึกษาปัญหาชีวิต ปัญหาความรัก ปัญหา นั่นนี่โน่นทั้งหลายนะครับ มีคนโพสต์เอาไว้ว่าต้องคบกันนานขนาดไหนคะ ถึงจะมีอะไรกันได้ ต้องนานขนาดไหนคะ ผู้ชายถึงคิดว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่ง่ายได้ยากนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบพี่เข้มเอามาตอบนะครับ เพราะว่าเห็นถึงความสำคัญนะครับ นะมันจะได้ดูไม่ง่ายใช่ไหม ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่เข้มต้องบอกก่อนว่า ร่างกายของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นสิทธิ์ของเรานะ เราจะมีอะไรกับใครก็ได้ใช่ไหมอ่าก็ถ้าเขาคนนั้นกับเราเนี่ยคือรักกัน นะครับ เราจะเลือกที่จะไม่มีก็ได้นะ ต่อให้แบบเป็นแฟนกัน แต่เขาจะมาบังคับขืนใจเราก็ไม่ได้ เราต้องตระหนักว่าเออเนี่ยคือสิทธิ์ของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรกันเร็วเกินไปเนี่ยผู้ชายบางคนอ่ะมันคิดมาก พี่เข้มเข้าใจว่าเจ้าของโพสต์อ่ะก็คงจะมาถาม เพราะเหตุผลนี้แหละว่า เออถ้าเกิดว่ามีอะไรกันเร็วเกินไปอ่ะผู้ชายมันจะคิดมากไหมบางครั้งอ่ะผู้ชายมันขอก่อนนะ มันเป็นฝ่ายขอนะมันเป็นฝ่ายอยากได้นะแต่พอมีอะไรกันปุ๊บเอ้ยมันคิดมากเลยว่ะ มันคิดมากว่าเอ้ยผู้หญิงเนี่ยพอลับหลังเรา จะไปมีคนอื่นอีกไหม พอหันหลังไปจากเราปุ๊บเนี่ย เขาจะแอบไปมีความสัมพันธ์แบบนี้กับคนอื่นไหม มันง่ายไปไหมมันไวไปไหมอย่างเงี้ยบางบางผู้ชายบางคนคิดนะ ต้องถามตัวเองก่อนนะว่าเราอะแคร์ไหมที่ผู้ชายคิดหรือไม่คิด อ่าถ้าเกิดว่าเราไม่แคร์นะครับเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ในใจเราเลยช่างมันความรักจะ ยังไงปล่อยให้มันคิดไปอ่าถ้ามันพังมันไม่ดีไปหาใหม่ อ่าอันนี้ก็คือการแก้ปัญหาแบบ no สน don't care นะครับซึ่งคุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะถ้าคุณแบบเป็นคนแบบมั่นๆเออฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเธอนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายอ่ะแล้วเราแคร์อ่ะ แล้วมันมีบางครั้งที่แบบเขาอาจจะคิดมากอาจจะขี้ใจน้อยนะครับ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ อันเนี้ยมีเพื่อนพี่เข้มนะ คนรู้จัก เจอเคสแบบนี้เลยนะ เป็นผู้หญิง ทีนี้เขาแบบมีอะไรกับแฟนใช่ไหม แล้วทีนี้เขาเป็นฝ่ายรุกก่อน รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายแบบว่ารุกก่อนครั้งแรกไง ผู้ชายก็เลยแบบไปคิดว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมเก่งขนาดนี้ เออ ทำไมเริ่มก่อนขนาดนี้ เคยอะไรแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย ก็ความคิดมันจะอบอวลอยู่ในหัวตลอดเวลา เออ ผู้ชายบางคนเป็นนะครับ ผู้ชายบางคนไม่เป็น ผู้ชาย แต่ผู้ชายส่วนมากมันเป็นนะ มัน มันแอบหัวโบราณอยู่ลึกๆใน ในจิตใต้สำนึกของมัน มันกลัวเหมือนกันนะ มันกลัวโดนผู้หญิงนอกใจนะ จริงๆแล้วอะนะครับ อ่ะคำตอบนะครับ พี่เข้มรู้สึกว่าเรื่องนี้ถ้าเราตอบเป็นระยะเวลาเนี่ย มันเป็นการมองปัญหาแบบมิติเดียว บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระยะเวลานะ แต่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี่มันอยู่ที่ระดับความสัมพันธ์นะครับ และมันก็แล้วแต่คนด้วย เพราะบางคนเนี่ยช้าเร็วต่างกัน บางคนกว่าจะคบนะจะต้องดูนั่นดูนี่ดูโน่นนะ ก็มีความคิดเยอะคิดมากใช่ไหม ก็มีความต่างกันนะครับ มันก็เลยมีส่วนที่เราต้องดูเยอะนะครับ ที่เราต้องดูคืออะไรบ้างนะครับ พี่เข้มได้ลิสต์เอาไว้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกเนาะ อ๋อ แล้วก็เป้าหมายความสัมพันธ์อีก คือสำหรับบางคนน่ะ มองว่า เฮ้ย ฉันน่ะ มีอะไรกับผู้ชายได้นะ ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ คือปัดแอป นัดเจอ แล้วก็จบ แล้วก็แค่นั้น คุณก็สามารถทำได้นะ มันเป็นสิทธิ์ที่คนโสดทำได้นะครับ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำ ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ก็คือไม่ผิดคุณก็ไม่ต้องทำนะ ฉัน ฉันไม่ได้ชอบการมีอะไรกับคนแปลกหน้า ก็อย่าทำนะครับ อย่าทำอะไรที่มันฝืนใจตัวเองนะครับ ตรงนี้พี่เข้มอยากจะให้คำตอบนะว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้คำตอบแบบเป็นตัวเลขจริงๆอ่ะพี่เข้ม บอกมาเลยกี่เดือนนะครับ ถ้าคุณคุยทุกวันและความสัมพันธ์ดี ต้องต้องเน้นว่าคุยทุกวันนะ อย่างน้อยวันละประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไม่ใช่แค่เทคแชทนะ บางทีอาจจะต้องมีการแบบขอสายบ้างอะไรบ้างนะครับ มีการคอมมิตเมนต์แล้วนะครับ ประมาณสามเดือนหกเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลาที่กำลังดี แต่ในมุมมองที่สามเดือนหกเดือนขึ้นไปนะ อย่างต่ำนะครับ เริ่มที่สามเดือนหกเดือน แต่ถ้าเร็วกว่าสามเดือนเนี่ย แบบสมมุติว่าเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเนาะ มัน มัน มันอาจจะเร็วไปนิดนึง บางคนเขาจะแบบ เอ๊ะ ทำไมมันเร็วกว่าเรา เออ ทำไมมันเร็วกับเรา กับคนอื่น ลับหลังเรา เธอไปเร็วอย่างนี้กับคนอื่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็การให้ความมั่นคง เออ ตรงนี้สำคัญ เพราะว่าไอ้ความมั่นคงเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ attachment style ถ้าเป็นพวก secure ไม่ค่อยมีปัญหา พวกนี้จะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย เวลาอยู่กับใครเขาก็เขาก็มีจิตใจที่มั่นคง เขามั่นคงในตัวเอง เขาก็มั่นคงในคนอื่นเป็น พวก secure นะครับ เขารู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ได้อันตรายอ่ะ ฉัน ฉัน control ได้ ฉัน control ไม่ได้ ฉันก็จะไปหาที่อื่น อาจจะเสียใจสักแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่า self-esteem ดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวฮิวใจแป๊บเดียว แล้วก็ไปเลือกสิ่งที่ดีกับชีวิต เพราะฉันมั่นใจว่าฉันเป็นของดี ฉันก็คู่ควรกับคนดีๆนะ พวก secure ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่มันจะมีปัญหาพวก anxious เพราะพวกนี้จะรับความมั่นคงจากคนอื่นเนี่ยบางทียากจะกังวลจะระแวงนะ แล้วก็จะให้ความมั่นคงกับคนอื่นยากด้วยเช่นกันนะครับ มันเป็น vice versa นะครับ มุมกลับกัน บางคนสามเดือนหกเดือนแต่รู้สึกว่ายังไม่มั่นคงนะ ก็ยังไม่ต้องให้นะบางทีนะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นความมั่นคงนะครับ จิตใจนะครับ ความรู้สึกที่พี่เข้มพูดเมื่อกี้นี้ อีกอันนึงก็คือเรื่องของสังคม เรารู้จักสังคมเขาหรือยัง เขารู้จักสังคมเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะให้เราเข้าไปในโลกในสังคมของเขาฝ่ายเดียวเลย และเขาไม่เคยเข้ามารู้จักเพื่อนเราเลย หรือในมุมกลับกัน เขาไม่อยากรู้จักเพื่อนเรา แต่อยากเอาเราไปอยู่ในฝูง หรือที่หนักกว่านั้นคือ เขาไม่เข้าสังคมเราเลย แล้วเขาก็ไม่เปิดตัวเรากับสังคมของเขาด้วย อันนี้เนี่ย <laughs> มันมันดูลึกลับมากนะผู้ชายแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความมั่นคงทางสังคมกับเรา อย่าเพิ่งไปมีอะไรกับคนแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าคุณไม่อยากเสียใจเพราะปลายทางอ่ะ บางทีเขาอาจจะแบบเก็บเราไว้อ่ะ เออ แบบเลี้ยงเราไว้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เข้มอยากจะให้แบบสังเกตเขานิดนึงนะ แต่ถ้าสมมุติว่า เอ้ย ถ้าเรามีอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราใจเราไม่ผำไม่ผีผามไม่เผลอ ไม่เป็นไรเราเดินต่อได้เลย อีกอันนึงก็คืองานกับเงินมั่นคงหรือยัง เอ้ย แต่งานกับเงินนี้บางทีค่อยๆสร้างก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมายมั่นปั้นใจว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเราเนี้ย เราอยากจะให้เขาเป็นคู่ชีวิตแล้วเราต้องแต่งงานกันเนี่ย บางทีเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่เข้มแนะนำให้คุณต้องคุยกันแต่เนิ่นๆนะ เออ บางคนบอกอุ้ยความรักทำไมมาคุยเรื่องงานเรื่องเงิน มันไม่ใช่ธุรกิจ เออ มันไม่ใช่ธุรกิจ แต่เวลาคุณมีลูกล่ะ เวลาคุณอยู่ด้วยกันน่ะ เวลาไม่มีเงินไม่มีงานเนี่ยมันทะเลาะกันนะ มันหลายคู่เนี่ย ความสัมพันธ์มันไม่ดีเนี่ยมันเริ่มมาจากเรื่องงานเรื่องเงินนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆ ที่พี่เข้มอาจจะยังไม่ได้พูดถึงแต่ใครอยากใส่เติม ก็พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ข้อดีของการที่เราแบบไม่รีบจนเกินไปนะครับ ก็คือเราได้ดูใจเขาได้ดูพฤติกรรมของเขา ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบ แล้วเราค่อยมาถามใจตัวเองว่าเรารับได้ไหม ด้านลบของเขาเนี่ยคือปัญหาเนาะเออเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีทั้งด้านบวกด้านลบด้านดีด้านไม่ดีนะครับ เนี่ยคือข้อดีของการที่เราไม่รีบจนเกินไปทั้งไม่รีบ commitment นะทั้งไม่รีบมีอะไรกันก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้บางคนก็ไม่ถือนะบางคนก็ยังไม่ได้ commitment คือยังไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่า ลองชิมก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีเหมือนกันเพราะงั้นเกณฑ์คำตอบที่พี่เข้มได้ให้ในวันนี้จึงไม่ได้เป็น สิ่งตายตัวนะครับเพื่อนๆเอาไปปรับดูได้นะครับ ทีนี้นะของแถมถ้ามีเร็วเกินไป ถ้าเรามีอะไรกับ คนคนหนึ่งนะกับ ผู้ชายคนนั้นอะเร็วเกินไปซะแล้วเนี่ยแล้วผู้ชายระแวง เรามีวิธีแก้ไหม เออ วิธีแก้นะสำหรับพี่เข้มในมุมมองของพี่เข้มอะ จริงๆมันมีหลายวิธีมากเลยถ้าเราอยากเป็นคนคุมเกม นะเอาแบบ เอาแบบ สาวเปรี้ยวๆหน่อยๆถ้าเรามีบุคลิกภาพแบบ เปรี้ยวๆ เราก็เป็นคนคุมเกมเป็นคนถือไพ่เหนือกว่าบอกเฮ้ยเธอถ้าพูดอย่างนี้คือ ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะ เราเนี่ยทำเต็มที่แล้วในมุมมองของเราแต่เธอยังอย่างนี้อยู่อันนี้ก็เหมือนแบบเราดุเขาเนาะ เราก็อาจจะมีการแบบ แสดงว่าโกรธนะ โกรธนะ ไม่ได้นะเธอล้ำเส้นนะ ล้ำ boundary นะ อย่างนี้อันนี้ก็ได้นะก็เป็นวิธีหนึ่ง นะหรือวิธีหนึ่งก็คือแบบ อาจจะ ใช้คำพูดแบบขี้เล่นหน่อย อุ้ยเธอเรา เราก็มีกับเธอคนแรกนะแต่พอดี ดูหนังโป๊มาอุตส่าห์ทำการบ้านมาอย่างดีเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยอาจจะได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขาแบบหึงหรือว่าห่วงมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องพูดนะว่าแบบ เฮ้ย อันเนี้ยมันมันเกินไป เออเธอขาดความมั่นคงเกินไปแล้วเวลาที่เราจะเดินออกมาจากเขาเนี่ยเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราก็เด็ดขาด นะครับ บางคนไม่มีปัญหาตรงนี้เนาะพอรู้สึกว่าแบบ เออถ้าเธอ ดื้ออย่างนี้ ก็ได้เราอยู่คนเดียวได้นะคนที่โสดเป็นจะไม่ค่อยมีปัญหานะ เออจะไม่ต้องมานั่งแง่นั่งงอนกันแบบแบบในหนังอ่ะมันมันโซเบบีอ่ะมันเด็กเกินไปนะครับ โอเคถ้าเธองอน เธอไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้แบบนี้ก็มีนะคนแบบนี้นะครับลองตัดสินใจดูนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเคก็หวังว่าครบถ้วนแล้วนะพี่เข้มอาจจะไม่ได้ตอบ เป็นระยะเวลาเพราะถ้าเราไปโฟกัสระยะเวลาเราอาจจะไม่ได้คำตอบนะครับพี่เข้มก็เลยเน้นเป็นเรื่องของแบบระดับความสัมพันธ์แล้วกันเนาะ นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เวลาจริงๆก็ประมาณสามเดือนหกเดือนหลังจากที่เรา คุยกันทุกวัน ความสัมพันธ์ดี สองคนชัดเจนให้ความมั่นคง นะด้านจิตใจด้านสังคมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าบางคนบอกว่าพี่เข้มแล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะได้กินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากกินเร็วๆนะเราก็ต้องทำให้เขาตกหลุมรักเราเร็วๆไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการพูดวิธีการจีบวิธีการหยอด แล้วก็วิธีการสร้างความมั่นคงนะครับเรื่องของความรักเนี่ยเอาเอาทฤษฎีตามของสเติร์นเบิร์กเนาะก็จะมีสามเหลี่ยมความรักนะครับความรักก็มีสามมุมมี passion มี intimacy มี commitment ซึ่งจริงๆพี่เข้มเคยทำคลิปให้เพื่อนๆละ อ่ะหวังว่าเพื่อนๆจะเอาคลิปนี้ไปปรับใช้นะแต่ว่าพี่เข้มต้องย้ำนิดนึงว่าคลิปประเภทไลฟ์โค้ชเนี่ย ไลฟ์โค้ชส่วนใหญ่เขาจะแบบ ให้คำแนะนำทางตรงไปเลยอะว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะครับแต่พี่เข้มรู้สึกว่าบางทีมันมันเครียดไปนะครับเราต้องปรับ เราต้องปรับดิเพราะว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตเราต้องเป็นคนใช้ชีวิตของเราเอ่อด้วยตัวของเราเอง ดังนั้นพี่เข้มอยาก นะอยากสร้างความมั่นใจให้เพื่อนๆว่า เพื่อนๆเลือกเถอะนะเลือกได้วันนี้พี่เข้มแค่เอาข้อมูลมาวางไว้ให้แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อจะรับไปกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าจะไม่รับเลยเป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆเลยนะครับ นะเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปของอู่ซ่อมความรักนะครับพี่เข้มมี channel อู่ซ่อมความรักนะเอาไว้สำหรับการ ซ่อมความรักให้เพื่อนๆนะใครมีความรักพังมีปัญหามีปัญหาชีวิตปัญหาความรักเอามาเข้าอู่นะเข้ามาปรึกษาพี่เข้ม พิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องสวัสดีด้วยครับ